โอเค สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อไม่กี่วันก่อนทางเกม Counter สองเนี่ยได้มีการอัปเดตทั้ง patch วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบ ที่มีการปรับเปลี่ยน มีการเพิ่มเติม มีการแก้บั๊กทำให้เกมดูดีขึ้น แต่มี สอง สิ่งที่ออกทั้งข่าวหลายช่องเลยก็คือ การแบนในส่วนของคีย์บอร์ด กับการปิดฟังก์ชันการใช้งานพวกกด หนึ่ง ปุ่มออก สอง คำสั่ง โดยอย่างแรกก็จะเป็นการแบนคีย์บอร์ด โดยการแบนคีย์บอร์ดเนี่ยก็มีการแบนคีย์บอร์ดที่มีฟังก์ชันในการใช้งานพวก Snap Tap หรือ เอส โอ ซี ดี ก็คือของยี่ห้อ Razer แล้วก็ของ Wooting ครับ โดยฟังก์ชันที่กล่าวมาเนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือในการเล่นเกม Counter ซึ่งจะช่วยเหลือกับในการใช้งาน Counter Strafe ซึ่ง Counter Strafe ก็คือจะเป็นฟังก์ชันเป็น mechanic นะครับของเกม Counter สอง ที่ช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถยิงปืนได้นิ่งขึ้น โดยการที่แบนนะครับก็อาจจะมาจากการที่ต้องการให้เกม Counter สองเนี่ยมันทุกคนมีคีย์บอร์ดที่เท่าเทียมกันนะครับมากขึ้น ต่อมาก็เป็นการแบนในส่วนของฟังก์ชันการใช้งาน การกดพวก หนึ่ง ปุ่มออก สอง คีย์ ก็จะเป็นการแบนในส่วนของฟังก์ชัน Jump Throw ครับ สาเหตุก็อาจจะเหมือนกันครับมาจากความเท่าเทียมในการเล่น น่าจะประมาณนี้ครับ ข่าวที่มันสำคัญนะ โดยก็มีเพิ่มเติมก็คือล่าสุดนะครับเกม Counter สองเนี่ยได้มีการนำในส่วนของสติกเกอร์โคเปนเฮเกนออกไปแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถซื้อได้แค่ผ่านทางหน้าร้านค้า Steam ครับของผู้เล่นที่ขายไว้ ตรงนี้ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าผมพอทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ